ไปค่ะ โห คือแบบแต่งหน้าไม่ทันเลยอะ รีบ <laughs> หน้าก็เลยแบบสดๆนิดนึง แต่งหน้าไม่ทัน
20 3 มัด 50 นะคะ
โอ้มีมันเผาด้วย นี่คือทางเข้า ระหว่างไปพระธาตุ
ปัจจุบันนี้เนี่ยศีลห้าศีลแปด
มากับหญิงแม่ด้วย
227ก็ยังคง
หญิงแม่
ไม่มีใครที่จะกล้ามา
มาแม่จะพาขึ้นลูกตาล
ลบล้างไป
แบกลูกตาล
ไปค่ะ เห็นวิวข้างหลังเลยสิคะร้าน ตื่นลูก เสียงแพ้เสียงแพ้ ใครเรียกแม่ นี่ก็กำลังไปใส่บาตรกันค่ะ
ใครจะใส่ก่อน ไม่ใช่ท่านเวียนใส่
บรรยากาศ ไปกันค่ะ
20นะคะ
ขนมครับ
จะใส่
ไปใส่เลยเพราะว่าท่าน
ทำตัวเป็นแผน8010
3011
8010
หวนกลับมาระลึกนึกถึง
Many people a lot right now.
สิ่งที่ พระพุทธองค์ได้ทรงกระทำเอาไว้ วันมาฆบูชาถ้าถือตามปฏิทินแล้ว ถือว่าเป็นกำหนดวันสำคัญในลำดับหนึ่ง ทางพระศาสนา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างที่สองก็คือวันวิสาขบูชา ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 8 เหตุการณ์ทั้งศาสนานั้นล้วนแล้วแต่มีความสำคัญ ในวันนี้เป็นวันมาฆบูชา เป็นวันที่พระพุทธองค์ได้ทรงเฉียงเหนือ มีศักดิ์อารามสูงที่สุดกว่าทุกอารามในภาคตะวันออก ข้าราชการฝ่ายทหาร ข้าราชการฝ่ายตำรวจ ข้าราชการฝ่ายอัยการ ตลอดถึงข้าราชการฝ่ายปกครองในพื้นที่จังหวัดนครพนมตักบาตรพร้อมกันเพื่อ
ตอนนี้ก็คือกำลังรอตักบาตร
ทำความสามัคคีให้เกิดขึ้นนะพุทธภาษิตที่ว่า
ฝั่งหน้าหลาน เรารอตักบาตรกัน
ทำบุญตักบาตร
คนเยอะมาก
นะครับ พื้นที่วัดพระธาตุพนมนะครับ ตอนนี้เต็มไปด้วยพลังศรัทธานะครับเมื่อกี้นี้ผมเดินเข้ามาจากอายุแล้วก็
ก็คือกำลังรอตักบาตรกันค่ะ
ดูแลตัวเองนะครับคนเยอะนะครับการเดินเหินอาจจะไม่สะดวกก็ต้อง
เดี๋ยวเอาน้องเปรี้ยวขึ้นมาเร็ว
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะ
เล ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ยินดีในทาน การให้ของ ซึ่งอาหารและบิณฑบาต ขอจงให้สำเร็จ อาสวะไขย สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน สาธุ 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 อนุโมทามิ ระวังนะครับ ค่อยๆ
เนี่ยไม่เห็นหน้าแม่
และกิจกรรม เนื่องในวันมาฆปุณณมีบูชาสักการะบูชาองค์พระธาตุพนมเชื่อมสามนะครับของเหล่าข้าโอกาสองค์
สูงอีกสูงอีกสูงอีก ไม่เห็น
พระธาตุลานพระธรรม ซึ่งพระธาตุพนมนั้นนะครับผู้ที่อยู่สองฝากฝั่งแม่น้ำโขงนี้ต่างให้ความเคารพนับถือนะครับมาอย่างช้านานตั้งแต่รุ่นอ้วนแขวงเวียงจันทร์นะครับรวมถึงพี่น้องทางสปป.ลาวประการครบถ้วน
จากที่อธิษฐานจิตเมื่อกี้ว่า
ได้ชื่อว่าเป็นการทำบุญในพระพุทธนาเจตนาในท่ามกลางและ
ทำหน้ายิ้มชื่นบาน
รอใส่บาตรค่ะ
ทางพระเจตนาเจตนาในเบื้องปลายท้ายที่สุดที่เราได้ร่วมกันทำ
รอใส่บาตรอยู่
ทำไมหน้าไม่ดำ
นะครับ
ถ้าอยู่ฝั่งนู้น
ได้ร่วมบิณฑบาตนะครับในวันนี้ท่านผู้บริหารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครพนม
ตัวไอเนี้ย น่าจะเป็น
ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 210ท่านผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง
ตัวสอง ประมาณ20,000นิดๆตัวเล็กตัวเล็กแต่ของออตันใหญ่กว่า
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรและช่วยเหลือทางกฎหมายนะครับอัยการเยาวชนและครอบครัว นะครับตลอดทั้ง หัวหน้าส่วนราชการนะครับ ทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับในจังหวัดนครพนมนะครับมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นะครับทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรตินะครับที่รอรับ ที่รอตักบาตรอยู่นะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดที่วางกระเป๋าไว้ตรงบริเวณด้านหน้าเวทีแล้วลืมนะครับ ให้มาติดต่อรับที่หน่วยประชาสัมพันธ์ไว้ที่บริเวณเวที นะครับแสดงพระธรรมเทศนา นะครับบริเวณด้านหน้าเวทีแสดงพระนะครับให้มาติดต่อขอรับที่หน่วยประชาสัมพันธ์ตอนนี้นะครับ
รอใส่บาตรค่ะ
ขออนุโมทนาบุญนะครับทำบุญตักบาตรในวันนี้เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะครับเป็นภาพที่สวยงาม สวยงามยิ่งนักนะครับเป็นภาพแห่งความทรงจำเป็นภาพแห่งพลังศรัทธา ที่หาชมไม่ได้ง่ายนะครับในยุคปัจจุบันนี้ นอกจากวัดพระ เสาศรีอาภรณ์อยู่ณที่ใดมุมใดของวัดพระธาตุพนม
ไกลครับไกล หมดแล้วเวียนนะครับหมดแล้วเวียน
มาพบญาติที่บริเวณเต็นท์ ที่จุดแสดงพระธรรมเทศนาตอนนี้ด้วยรถจะ
คิดนายครับคิดนาย ใส่บาตร
บูชากองบุญถวายพระธาตุ
Oh my god
420
many many people
บาทนางสาว
คนเยอะมาก
ปรมาศ
พี่ล่า
นายปรมินทร์นางสาวปริยากรมุกดาหาร ร่วมบูชากองบุญถวายพระธาตุ200 บาท
มากับหญิงแม่
แม่
ไปกันค่ะเราจะเข้าไปไหว้ข้างในหลังจาก
วันนี้มากันคุยภาษาย้อภาษาโยภาษาไทยก็เลยโซ่ ก็เรียกว่ามีครบกัน
แก่พระธาตุพนม เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อประโยชน์
ในเด็กจะท่องอิติปิโสตามอายุแต่ตอนนี้อยู่เยอะแล้ว
เพื่อความสุข ความเจริญ
มันจะนานนะ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญสาธุเอาน้อมตัวลง อภิวาทนาสีลีสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตาโล ธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง ตามติดกันได้เลยทีเดียวว่าสุภาพติดกันได้เลย
สวยมาก
ธุรกิจเกิดขึ้น มาจากจังหวัดสมุทรสาคร 200 บาท คุณน้ำ คุณเอ๋ อันนี้ก็จากจังหวัดสมุทรสาคร 200 บาท คุณพ่อไกร แม่สำรวน ศรีมงคล ร้อยเอ็ด สอง นิกา บุญสร้าง คุณเล่งเกียรติ สัตยารักษ์ อันนี้ก็มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช 100 บาท คุณแม่บุญยัง
ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ปั๊มกี่รอบแล้ว
รอบที่สอง ขอบคุณจำนวนเงิน ขณะนี้หลงกันแล้วล่ะ ขอประกาศไปถึงนางโงะ นางโงะ ที่มาจาก จำนวนเงินนะ วันนี้เป็นวันพระ เป็นวันเพ็ญ 15 ค่ำมาฆบูชา พี่น้องชาวลาวเนี่ย ไม่ได้มา วัดพระธาตุพนม ก็ทำบุญตักบาตร 100 บาท เอาภาษาลาวก็เขียนได้เด้อ ใครมาจากฝั่งซ้ายไม่ต้องวิตกกังวล หยิบปากกาเขียนชื่อนามสกุล เขียนภาษาลาวได้ เดี๋ยวนี้เป็นสำเนียงลาวแล้วนะ คล้ายๆ เนาะ สกลนคร สบายดี
ทันสมัยและก็อนาคต ท่านสามารถที่จะไปดูไปชมได้ในพรุ่งนี้ โอเค แสดงว่าตกลงแล้วแม่เนาะ ขึ้น 15 ค่ำเมษา วันที่ 8 ของงานนมัสการองค์พระธาตุพนม ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำหรับสายบุญสายศรัทธาที่หลั่งไหลกันมา ได้ขอเป็นบุญ ได้ขอเป็นกุศลร่วมกันสำหรับทุกท่านทุกคนที่มาคิดดีมาพูดดี
เอาไม่ทันแล้ว ค่ะ
เสียค่าของบำรุงพระธาตุ100 บาท ครอบครัวของ
สาขาท่าปั๊บ
ครอบครัวคุณทศพรทองใช่จันทรทัพเพิ่มเสีย
Let's go คนเยอะแบบเยอะมาก
ขนาดเลยมีหมอนวดประจำตัว
เสียช่วยเหลือบำรุงพระธาตุ200 บาทครอบครัวคุณสมจิตจันทบาลนางสาวปริสาจันทบาลกิตติศักดิ์
อ้าว
ก็ทอดแล้วซื้อไปสองถุงไปต้มกินเย็นนี้ ต้มยำ
จริง อื้อหือ ไม่ หอมมาก อันนี้แม่ใส่อะไรบ้าง
อันนี้แม่ใส่รากผักชี แล้วก็กระเทียม
อื้อหือ
แล้วก็ พริกไทยค่ะ
รากผักชีกระเทียมพริกไทย
ใช่สามเกลอค่ะสามเกลอ
สามเกลือหอมมาก
อืม
อื้อหือ ฝีมือคนตำค่ะ ตั้งกระทะค่ะ เตรียมใส่ เตรียมเอาน้องคนนี้ลงไปผัด อื้อหือ
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองถั่วเหลือง
ไม่ใช่ถั่วเขียวถั่วเขียวซีกลูก
ถั่วเหลืองมันคือถั่วเหลือง
ถั่วเขียวซีกเขาเรียกถั่วเขียวซีก
ถั่วเขียว
อ้าวมันไม่ใช่ถั่วเหลืองเหรอ
นี่คือถั่วเขียว
อืม
อื้อหือแม่ครัวกำลังทำ แม่กำลังทำนะคะ ตอนนี้คือผัดสามเกลอแล้วค่ะ เอาอะไร ยายบอกให้เอาอะไรมาคะ
นี่ค่ะ
อันนี้คือ
ถั่ว เขียวซีก
ถั่วอะไรนะคะ
ถั่วเขียวซีกหรือถั่วเหลืองนั่นแหละค่ะ
ถั่วเขียวซีกลูก
อันเดียวกัน
อันเดียวกันแล้วก็เอาลงไปผัดค่ะกำลังผัดนะคะโอ้กระเด็นโดนหน้าด้วย
มันเป็นมัน
นี่ หอมมากตอนนี้คือหอมแบบหอมมากหอมทั่วครัว
แน่นอน
ย้ำอีกทีไม่ใช่รายการทำขนม
จดสูตรเองเอาเองนะคะพูดไปเยอะแล้ว
ใช่ แต่ว่าเราทำกินกันซุมแซวในครอบครัวนี่หญิงแม่กำลังยกมานะคะ
เป็น
คุณหญิงแม่กำลังยกอะไรมา นี่เราเอาลงไปผัดให้มันหอมใช่ไหมแม่
ถั่วเขียวสิใช่ลูกอันนี้ เคี่ยวให้มันหอมๆก่อน
ไม่ได้กับถั่วเหลืองนะคะทุกคน เขียวอ่อนเขียวอ่อนค่ะทุกคนมันเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะมองเป็นสีเขียวนีออนก็ดี
ใช่ค่ะ หอมแบบอรุณอุ่นอวน หอมแบบหอมมากในครัว กลิ่นหอมมาก
หนู
ค่ะ
เดี๋ยวเกลือใส่ลูก
คือหญิงแม่กำลังโคเลขนมนะคะ Now แม่ mix together everything for make yummy food. No, not yummy, it's yummy dessert. Smell สิ่งที่เราทำออกมา
ใช่ หนูล้างก่อนนะลูกนะ
หน้าตาน้อง
นี่อ่ะหนูมาล้างก่อน
หญิงแม่ กำลังล้างใบตองเพื่อที่จะห่อ อันนี้ก็คือมัน ใส่เกลือ
ไม่ใช่ไม่ใส่ลูก
เอา มันคืออะไรขาวๆอ่ะ
มันเป็นเกล็ด มันเป็นถั่วแม่
มันไม่ได้ขึ้นลานะ
ไม่
มันไม่ได้ขึ้นลา
แม่วางใส่กับถั่ว
แม่วางใส่กับถั่วเขียว
เขียวลูก
แต่ไม่ได้ขึ้นลานะ
อืม
แล้วแม่ก็มาโคเลกันอย่างนี้ แม่ก็มาโคเล เพื่อที่เราจะผสมกับแป้ง
นี่แหละเขาเรียกว่าฝีมือเนาะ
ใช่อะไรนะแม่
ฝีมือเขาเรียกว่าฝีมืออันนี้ใบตองต้องล้างสะอาดเด้อ
โอ้ ตอนนี้เราก็มาโคเลโคเลแล้วเราก็จะใส่แป้ง นี่คือฝีมือ
น้ำเปล่าเรานี่แหละ บางคน
นี่คือ
แป้งค่ะ
แป้ง
แป้งมัน แป้งมันนะคะ
อีหล่ะ
อ่า
โอ้
จะกินทั้งหมู่บ้านเลยบอ
วันนี้วันพระก็เลยทำแบบรูปเจดีย์ขึ้นมานิดนึง
เออสวยอะน่ะ
ใช่
สวยอีหลี
ไหนไหน
ป้า
อุ้ยสวยอะเนี่ย
นี่เราปั้นแป้งใหญ่เกินไปไปเนี่ย
นี่คือ ขนม
เฮ้ยลูก ห่อได้เหรือใบเดียวจริงๆก็ห่อสองใบนะ
นี่ไง ค่ะ แล้วก็จะห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ถ้าเราเจอก้อนใหญ่
อืม
หักเข้ามาอย่างนี้
หักแล้ว
แล้วใส่ไส้
หักเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็พับอย่างนี้
อืม หักแล้วอืม
ใส่ไส้ลงไป
พับอย่างนี้
อืม แล้วไงต้องเอากรรไกรหนีบแล้วทางนั้นน่ะ
น่าจะ
เออมันใหญ่เกินน่ะ ไหนกรรไกรอยู่ไหน
กรรไกรอยู่นู่น
โอ้ยอยู่นี่
เดี๋ยวนะคะบางทีก็จะหนีบบางทีก็ไม่หนีบเดี๋ยวจะลองดูก่อนนะคะว่าถ้าไม่หนีบ
หนีบดีกว่า
ไปค่ะ
หนูถ้าเป็นไปได้หนูก็ต้องไอ้นี่นะลูก
ใช่ค่ะ
เวลาหนูจะใส่ใบตองอ่ะอุ้ยหนูอย่าร่อนไหล
อ้าวห้ามร่อน
มันเหนียว
ร่อนได้อยู่ นี่ลูก
ว้าว
สวยมาก นี่ไง
นี่
นี่ไง เอาแม่ใจเย็นสิ มันสีไทยของโลก <laughs> มันไม่ได้ง่ายนะ
ชอบจังเลย
ไงสนุกไหม
สนุกมาก
สนุกทำกิจกรรมนี่สนุก
โอ้โหทำไมแม่ทำสวยจัง ว้าย
หยิบอันนี้ขึ้นมาแล้วจุ่มนี่เด้อจุ่มก่อน
อันนี้เหรอ
เออแตะก่อนมันจะ
ยากมากเลยอ่ะ
ไม่ติด
ได้ไม่ติดใบตอง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ทุกคน จะทำอันนี้นะจะต้องเตรียม
นี่
น้ำมันหมู
ชาดา
เอ๋อ เจียวห่อเป็นเหรอ
ชาดา
โอ้ยทำไมแม่ห่อไม่เป็นนะ
อุ้ยทำไมสวยจัง
ว้าว Amazing สวยมากเลย
เป็นกุลสตรีเมื่อ 2568
แต่เขาไม่ค่อยอยู่ทำไมเขาไม่
จิกอย่างนี้ได้อะ
คนไม่ทั่วแล้วใช่ไหม
มันจะได้ไม่หัก
โอ้ นี่คือผลงาน
อีนางมึง
แอบไส้แตก แอบไส้แตก แอบปลาเล็ด
กระสือ กระสือ
โอ้โห
กระสือมีหรือว่าไอ้
เรียง
เสร็จ
เรียง
ทราย
แล้ว
ดีหน่อย
โอ้
หนู
หน้าตาน้อง
หน้าตาก็จะแบบนี้
หน้าตาน้องไม่ขี้เหร่จัง
หน้าตาน่ากินมาก
น่าอีทมาก
อีนางซิมยัง
น่าอีทที่สุดอ่ะให้เมชิม
แอบซิมยัง
ยังไม่แอบ
รสชาติ
<coughs> อ่อนเด้
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
อุ้ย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 โหดาดปากนะแม่ มีหมูเด้งข้างหลังด้วย
อืม
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อร่อยไหม
ครับอร่อยมาก
เอ้ยตัว
แซ่บเลยแซ่บเลย
Take me, chase me, pull me up like the northern lights.